การทำสร้อยข้อมือจากไม้หรืออะไรจากไม้เนี่ยมันได้ทั้งความสวยงามไปในตัว แล้วก็ได้ทั้งการมูเตลูไปด้วยควบคู่กันไปพญางิ้วดำเนี่ยมันเป็นไม้ที่หายาก แล้วโดยทั่วไปคือชื่อมันมีความเป็นมงคล โดยมันขึ้นด้วยต้นด้วยคำว่าพญานำไปใส่นำไปอะไรแล้วก็ปรากฏว่าธุรกิจเขากลับฟื้นขึ้นมาได้ฮ่องกงก็ชอบ
พญา
สิงคโปร์ก็ชอบ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะบูชาไม้หรือบูชาพระหรือไหว้พระไหว้อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องมีคือ
สมัยก่อนเนี่ยอุปกรณ์ที่แบบว่าไม่ว่าทำเครื่องรางของขลังอะไรเนี่ยก็คือกำเนิดเกิดมาจากไม้หมดอะไรเงี้ยคนนี้ผมก็เลยมาอยู่กับคุณเคนนะนี่เพื่อนผมเองที่สุขุลาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณเคนเนี่ยลองอ่า ทำกำไลไม้เนี่ยให้ผมสักอันนึงแต่ว่าหลักๆคือผมอยากได้กำไลที่แบบว่าช่วยส่งเสริมในกิจการแบบว่าการค้าขายอย่างเงี้ยครับ
ได้ เมื่อทุกคนมาถึงปุ๊บจะต้องถามถึงก่อนเลยก็คือไม้พญางิ้วดำ
อ่า พญางิ้วดำ
นะครับ ใช่ครับ
โอเค
จะเป็นลักษณะทรงอย่างนี้นะครับ
มา
พญางิ้วดำเนี่ยมันเป็นไม้ที่คล้ายๆเขาเรียกว่าหายากนิดนึงนะครับแล้วโดยทั่วไปคือชื่อมันมีความเป็นมงคล
อืม
โดยมันขึ้นด้วยต้นด้วยคำว่าพญา
พญาอ๋อ
พญาหมายถึงความเป็นผู้นำเขาจึงเชื่อว่าไม้พญางิ้วดำเนี่ย มันจะส่งเสริมในด้านโชคลาภวาสนา ความร่ำรวยอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าฮะ
ไม้ต่อไปนะครับก็คือไม้ขนุนนะครับ
อ่าครับผม
ซึ่งไม้ขนุนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันเป็นขนุน เพราะว่าทุกคนเชื่อว่าคำว่าขนุนเนี่ยมันมีคำว่าหนุนก็คือสนับสนุนหนุนนำแล้วก็ไม้สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือไม้คูณ
อืม อ่า โอเค
ก็คือความหมายของมันก็คือเพิ่มพูนทวีคูณ
เมื่อกี้ผมเห็นแอบมี option นะที่ที่ไม่ใช่ทรงกลมด้วยก็คือเป็นทรงกรวยเป็นหัวขุนเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
พวกนี้มีความหมายไหมฮะ
หัวขุนก็คือแบบมันมาจากตัว หมากรุกไทยนะครับ ตัวมันมาจากหมากรุกไทยเขาก็เชื่อว่า
อ่า อืม
ตำแหน่งก็คือเหมือนกับจะทำให้เรารับราชการทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตำแหน่งไต่เต้าได้ใหญ่โตมากขึ้นนะครับ
อืม แล้วน้ำเต้าอะไรครับ
น้ำเต้าเขาเชื่อเรื่องดูดซับครับเชื่อว่าทุกคนในหลายคนเคยดูโดเรมอนตอนกำเนิดตอนไซอิ๋วอะครับที่เราไปเจอไอปีศาจเขาเงินเขาทองมันจะถือน้ำเต้าอยู่ลูกหนึ่งแล้วมันก็ดูดโดเรมอนเข้าไปดูดโนบิตะเข้าไปเช่นเดียวกันครับน้ำเต้านี่เขาก็เชื่อว่ามันก็จะดูดทรัพย์สินดูดเงินทองดูดความร่ำรวยเข้ามามันเป็นความเชื่อของทางศาสตร์จีน
อ่า อืม มีวิธีการดูแลรักษาแบบเวลาที่โดนเหงื่อหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราใส่ในข้อมือเนี่ย ยากกว่าหินไหม
วิธีการดูแลก็ง่ายๆครับก็คือหนึ่งอย่าใส่อาบน้ำ
อ่า
สองก็คือเราต้องใช้ body lotion
อ่า
ที่เราใช้ทาผิวอะครับชโลมมันเวลาครั้งสองครั้งคือก่อนจะชโลมเราก็เอาผ้าเช็ดน้ำมันมาเช็ดเพื่อไล่ให้มันเขาเรียกว่าไล่ความสกปรกแล้วก็เอาครีมบีบทามือนะครับแล้วเราก็อย่างเงี้ยครับถ้าสร้อยเราก็ วนๆๆไปเลยอะครับทั้งเส้นแล้วมันก็จะชโลมทำให้มันมีความชุ่มชื้นของเนื้อไม้
เพลินผมรู้ว่าร้านเพื่อนผมเนี่ยเขาขายงาที่แบบว่ามีใบรับรองนะถูกกฎหมายอะไรเงี้ย งาเนี่ย มีความเชื่อทางด้านแบบมูเตลูไหม
มีครับงาเนี่ยมันจะมันจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์
อ่า
เขาก็เชื่อเรื่องว่าการคุ้มพันพยันตราย
สายเป็นพวกคล้ายๆมหาอุดป่ะหมายว่าคุ้มครองป้องกันภัยอืม
ใช่ใช่ ความเชื่อของของทางเอเชียตะวันออกแล้วกันรวมไปถึงทางอินเดียด้วยเขาจะค่อนข้างที่จะยกสถานะช้างสูงนิดนึง
อ่าให้เป็นสัตว์ที่แบบว่าเอ่อขึ้นมาอีกหน่อยอืม
ใช่เขาก็เลยเชื่อว่าในความสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็ช้างเป็นสัตว์อ่ะเป็นสัตว์ของสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอง
อ่าพระอินทร์ทรงช้างใช่ใช่
ใช่ก็ตอนนั้นก็คือความเชื่อตรงนั้นว่าท่านก็เหมือนกับเป็นสัตว์เทพอ่ะเป็นพาหนะของเทพเขาก็เลยเชื่อว่ามันจะสามารถปกปักพยันตรายปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีได้อะไรได้อะครับ
อ่า คนที่จะใช้งานได้คือต้องมีใบที่แบบเป็นใบ cer ถูกไหมเพราะว่า
ใช่
เพราะถือว่าเป็นเรื่องคุ้มครองทางกฎหมายแล้ว
ใช่ครับ นี่นะครับก็คือหนังสือกำกับการค้างาช้างงชยี่สิบสองนะครับซึ่งออกตามพระราชบัญญัติงาช้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับใบที่หนึ่งคือใบนี้ใบสีขาวนี้สมมติเช่นว่าคุณปาดซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ใบนี้ก็จะไปตกอยู่ที่คุณปาด
อ่า
ใบสีเหลืองนี้จะทางผมทำส่งเอกสารกลับไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
อ๋อ อ่า
ส่วนใบนี้ก็จะเก็บไว้ที่ร้าน
โอเค
ใบเนี้ยเมื่อคุณปาดได้ปุ๊บคุณปาดสามารถไปที่ได้ครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทุกที่ในประเทศไทยนะครับว่าเอาไปขึ้นทะเบียนครอบครองได้
แต่ว่าถ้าเกิดซื้อไปจะไม่ขึ้นทะเบียนครอบครองก็คือพกใบนี้เก็บไว้เดียวก็ได้โอเค
เก็บใบนี้ได้ใช่
แล้วอย่างนี้คือสมมติอะถ้าเกิดสมมติว่ามีคนสนใจมาทำสร้อยอย่างเงี้ย
ครับ
การเริ่มต้นอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มต้นกันยังไงมั่ง
ความต้องการก่อนว่าต้องการอะไรอย่างสมมุติเช่นโดยบางคนโดยความนิยมเลยนะฮะส่วนใหญ่เขาจะมาปุ๊บเขาจะเพ่งเขาจะโฟกัสมาที่
อ่า อืม อ่า พญางิ้ว
งิ้วดำกันเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันครอบคลุมทุกอย่างและต่างชาติชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงก็ชอบสิงคโปร์ก็ชอบการทำสร้อยข้อมือจากไม้หรืออะไรจากไม้เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันได้ทั้งความสวยงามไปในตัวแล้วก็ได้ทั้งการมูเตลูไปด้วยควบคู่กันไป
อ่า อืม อ่าอ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวรอให้คุณเคนเนี่ยเขา จัดให้ผมนะสักเส้นแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค
โอเคนะครับคุณป่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าชอบไหมนะครับ
อ่า โอเค
ครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนนิดนึงนะครับจะได้มาดูเออในนี้นะครับมันจะมีเม็ดงานะครับ
ได้ อ่าเม็ดงา
และนี่นะครับอย่างที่เคยบอกไปในขั้นต้นก็คือเราใส่เม็ด เม็ดงาที่แกะสลักนำไปแกะเป็นเม็ดฟักทองคุณป่าเคยอยู่ที่บ้านนะเคยเห็นไหมเวลาเขาไหว้ศาลเจ้าที่เขาจะมีพวกเอาฟักทองไปนั่งไหว้
โอเค ใช่เวลาไปไหว้เชงเม้งก็ยังตัดฟักแล้วก็ปักเลยอืม
ใช่ ใช่เนี่ยก็คือเป็นฟักทองเพื่อที่ว่าเขาเชื่อได้ฟักเงินฟักทองแล้วก็มีเม็ดมะยมคุณป่าทำการค้าอยู่แล้วก็จะได้เหมือนกับว่า
โอเค อ่า นิยมชมชอบ
มีคนชอบพูดถึงชื่อเสียงเพิ่มพูนชื่อเสียงให้แก่ให้แก่บริษัทของเรานะครับอันนี้ก็เป็นพวกพญางิ้วดำนะครับแล้วก็เม็ดขนุนนะครับแล้วก็เม็ดคูณเม็ดขนุนจะได้มีคนมาทำธุรกิจกับคุณปราชญ์เยอะๆมีคนสนับสนุนตลอดเวลามีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ส่งงานให้แล้วก็เม็ดคูณทำอะไรก็งานได้เพิ่มพูนทวีคูณตลอดจนได้กำไรเพิ่มพูนทวีคูณไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นครับ
อืม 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 ผมสอบถามหน่อยอย่างเงี้ยมีคนที่แบบว่าเคยแบบเช่าแบบว่าสร้อยหรือว่ากำไล ไม้ที่ร้านไปแล้วแบบเจอประสบการณ์อะไรบ้างไหมครับ
มันก็มีลูกค้าท่านหนึ่งอะครับเขาก็เหมือนกับว่าไปดูหมอหมอก็แนะนำว่า
อ่า
ให้มาทำสร้อยคอ ใส่เป็นไม้มงคลนะครับเขาก็มีแนะนำมาที่ร้านก็ร้อยให้เขาไปปรากฏว่าพอหลังจากช่วงที่โควิดตอนนั้นอะสถานการณ์ในตอนนั้นของเขาคือเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะแย่ก็ร้อยใส่เข้าไปจนหลังจากโควิดระบาดรอบที่หนึ่งเขาก็กลับมาให้ผมเปลี่ยนเชือกให้ปรากฏว่าก็ได้พูดคุยกันเขาก็บอกว่าหลังจากนำไปใส่นำไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่า ธุรกิจเขากลับฟื้นขึ้นมาได้
อย่างเงี้ยพอมันเป็นกึ่งกึ่งมูเงี้ยมันต้องมีวิธีบูชาต้องต้องท่องคาถาหรืออะไรไหมหรือว่าจำเป็นไหม
นี่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมพูดก่อนเดี๋ยวเผื่อจะโดนมาต่อว่า
อืม
คือมันมีเขาเรียกว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเองอยู่แล้วเป็นไม้มงคลอยู่แล้วเขาถึงได้นำมาประดิษฐ์อย่างเงี้ยครับคือไอ้คาถาบูชาไม่มีแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมี
อ่าอ่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะบูชาไม้หรือบูชาพระหรือไหว้พระไหว้อะไรก็แต่สิ่งที่เราต้องมีคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคิดดีพูดดีทำดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะคุ้มครองเรา
อืม อ่า
สิ่งพวกนี้มันจะเป็นตัวช่วยเสริม บุญวาสนาให้แก่เราเข้าไป
นี่ฮะสร้อยเนี้ยเสร็จละลองดูกัน
เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่ามันพอดีมือไหม
โอเค
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ไปสักปีหนึ่งก็คุณป่าก็เอามาเปลี่ยนเปลี่ยนเอ็นยืดนะครับ
อ่ะ พอร้อยเสร็จแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เส้นอย่างนี้ประมาณ พันห้าร้อย ครับ
ราคาดีนะถือว่าถูกแล้วนี่เราได้งาแท้มาด้วยนะเม็ดหนึ่งก็ถือว่าราคาดีเลยยังไงเนี่ยถ้าเกิดสนใจอยากสั่งสร้อยอย่างเงี้ยต้องทำยังไงมั่ง
คืออยากแนะนำให้มาทำที่ร้านหน้าร้านจะดีกว่านะครับหน้าร้านเราอยู่ที่
อ่า
ชั้นสามพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับคือที่แนะนำอยากให้มาทำเองเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีวัสดุที่หลากหลายในการร้อยไม้ก็มีหลากหลายรูปแบบข้อมือของแต่ละคนมันก็ไม่ได้เท่ากันความสั้นความยาวอะไรเราจะได้แต่งได้เราจะได้เห็นภาพนะครับมาครั้งเดียวจบทุกกระบวนการได้เลยครับ
อืม มาคุยก็ได้มาเอาความรู้เหมือนแบบเหมือนเชฟโอมากาเสะอะพอมาคุยกับคนเจ้าของร้านเนี่ยเราก็ได้ถามความรู้ด้วยเราได้เลือกวัสดุที่เราชอบเลือกไม้ที่เราชอบที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ขนาดที่พอเหมาะพอดีก็มาที่หน้าร้านหน้าดีกว่าพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อกับ Facebook ของร้านไว้ให้กันก็ติดต่อคุณเคนได้เลยสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณเคนกับม้านะครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ